ครับขอกราบสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับคนรักพระเครื่องทุกท่านเลยนะครับพี่ๆนะวันนี้ก็มาพบกับผมนะครับกับทั้งเพจคนรักพระเครื่องอีกเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็มาใน EP รอบเย็นวันนี้ของเรานะครับพี่ๆนะ EP รอบเย็นกันเลยนะพี่ๆวันนี้ก็มีของมาแบ่งปันเยอะแยะมากมายนะครับหลากหลายรายการเหมือนเคยนะครับพี่ๆนะหลากหลายเหมือนกันเหมือนเคยนะครับพี่ๆนะครับใครสนใจนะครับรายการไหนนะครับพี่ๆเพื่อนๆก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับพี่ๆนะครับอย่ารอช้านะครับพระเครื่องของเรานะครับมีมาแบ่งปันทุกๆวันนะครับพี่ๆนะครับช่องทางติดต่อของเรานะครับพี่ๆนะครับนี่เลยนะครับ ช่องทางคนรักพระเครื่องนะครับสนใจติดต่อทางไลน์ได้เลยนะครับพี่ๆนะ 0972062344 นะครับหรือโทรเข้ามานะครับที่ 091 นะครับ 752 1784 นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านถึงหน้าบ้านเลยนะครับพี่ๆนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางทำไปรษณีย์ไทยด้วยนะครับพี่ๆนะครับรายการวันนี้นะครับรอบเย็นของเรานะครับ500 บาททุกรายการไปเลยนะครับ500 บาททุกรายการไปเลยนะครับ นะครับอย่าขยายหน้าจอนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับใครชอบรายการไหนก็นะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับรายการที่1ก่อนแล้วกันนี่เลยนะครับเปิดหัวรายการที่1ก่อนแล้วกันนะครับเป็นเหรียญนะครับเหรียญนะครับเป็นเหรียญของหลวงพ่อเปลี่ยนวัดใต้นะครับพี่ๆนะ เป็นเหรียญเก่านะครับจัดสร้างนะครับปีพ.ศ. 2472นะครับพี่ๆนะพระสวยมากๆเลยนะครับพี่ๆนะครับรายการนี้ขอแบ่งปันราคา500 บาทพอแล้วกันนะครับพี่ๆนะครับเผื่อมีคนชอบคนสนใจนะครับพี่ๆนะนี่แหละครับแบบนี้เลยแบ่งปันกันไปนะครับพ.ศ. 2472นะครับพี่ๆนะนี่ครับ2472นะครับสวยมากๆนะครับพี่ๆนะครับเหรียญเก่าน่าใช้เลยนะครับเหรียญเก่าน่าใช้ยันก็เป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับเห็นไหมครับนี่นะครับหูเจาะคมๆนะครับแบบนี้เลยนะครับ เดิมๆบ้านๆของเรานะครับพี่ๆนะรายการที่1นะครับรายการที่1นะครับขอแบ่งปันราคา500 บาทเหมือนเดิมนะครับ รายการต่อมารายการที่2นะครับพี่ๆนะรายการที่2ขอ500 บาทเหมือนกันนะครับพี่ๆนะอันนี้เลี่ยมทองแดงมาเลยนะโบราณนะครับพี่ๆนะนี่ครับเป็นพระซุ้มกรอนะครับพระซุ้มกรอนะสวยมากนะครับพี่ๆนะเป็นพิมพ์ลึกนะครับเป็นพิมพ์ลึกนะครับมีคราบต่างๆเรียกว่าคราบขี้ดินนะคราบขี้ดินหรือคราบกุนั่นแหละนะฮะแบบนี้เลยนะเป็นพิมพ์ลึกสวยมากๆนะครับสวยมากๆนะใครสนใจลองดูนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับแบบนี้เลยนะครับเห็นไหมครับนี่ร่องรอยด้านหลังนะครับแบ่งปันกันไปนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะเผื่อใครสนใจโดนใจนะครับพี่ๆนะมาพบกันเหมือนเดิมนะเวลา 5:30 ถึง 6 โมงเย็นนะครับ นะครับถึงมืดๆขึ้นไปเลยนะครับพี่ๆนะรายการที่2นะครับผมแบ่งปันราคานะครับ500 บาทเหมือนกันนะครับรายการต่อมานะครับรายการต่อไปแล้วไปต่อเลยนะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลานพิมพ์นิยมนะครับพิมพ์นิยมนะครับมีก้นช่อแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนะครับลองดูนะครับพี่ๆนะสวยมากๆนะครับเป็นพิมพ์นิยมนะครับเห็นไหมครับรายการที่3นะครับพี่ๆนะ นี่นะฮะสวยมากๆเลยนะครับรายการที่3นะครับใครสนใจลองดูนะครับพี่ๆนะนี่นะครับแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับแบบนี้เลยนะไปแบบรวดเร็วเลยนะพี่นะไปกันแบบรวดเร็วเลยนะครับรายการนี้นะครับรายการที่3นะครับพี่ๆนะแบ่งปันกันไปเหมือนเดิมนะครับพี่ๆนะกรอบมันจะมัวๆนิดหนึ่งนะฮะรายการที่3นะครับต่อมารายการที่4นะครับรายการที่4กันเลยนะครับ รายการที่ 4 เป็นสมเด็จปกโพดีกว่านะครับเป็นสมเด็จปกโพวัดระฆังไปเลยพี่ๆนะครับสวยมากๆนะครับสวยทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับพี่ๆนะสวยทั้งหน้าทั้งหลังนะครับรายการนี้เป็นรายการที่4นะครับพี่ๆนะสมเด็จปกโพวัดระฆังสวยมากนะครับพี่ๆเห็นไหมครับปกโพคมชัดสวยงามเลยครับพี่ๆเห็นไหมครับสวยเดิมๆเลยนะครับ FC นะอ่ะลองดูนะครับเผื่อใครสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับนี่นะฮะแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะเดิมๆเก่าๆบ้านๆเลยนะครับเนื้อหาแบบหนึกนุ่มเลยนะครับตรงนี้นะครับหนุบหนับเลยตรงนี้เห็นไหมครับแบ่งปันกันไปนะครับพี่ๆนะใส่ถุงซีเดิมๆมาเลยนะครับแบบนี้นะครับแบบนี้แบ่งปันนะครับใครสนใจนะครับพี่ๆเพื่อนๆสนใจนะติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับพี่ๆนะอ่ะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะผมจะแบ่งปันบางขุนพรหมให้นะครับบางขุนพรหมนะผมมีอยู่เมื่อวานนี้เห็นมีอยู่3องค์นะเห็นมีอยู่3องค์นะฮะเดี๋ยวแบ่งปันให้สัก3องค์แล้วกันนะครับนี่มีอยู่3องค์พอดีเลยนี่เห็นไหมครับนี่ครับมี3องค์สุดท้ายนะครับเป็นบางขุนพรหมนะฮะเป็นกุ2500นะครับเป็นเขาเรียกว่าบางขุนพรหมกุเก่านะครับเมื่อแต่กุเมื่อปี2500นะครับพี่ๆนะครับ FC ทุกท่านนะครับไปสนใจนะเราค้นในหลังออกมาให้ก็นับสดๆเลยหยิบออกมาสดๆเลยแล้วกันนะครับนี่นะครับเคยขายอยู่ 1,000 นะ FC นะอ่ะต่อมาองค์นี้องค์ที่1แล้วกันนะครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับพี่ๆนะบางขุนพรหมนะครับนี่นะครับบางขุนพรหมนะครับกุเก่าปี 2500นะครับองค์ที่1นะครับพี่ๆนะสวยเดิมๆเลยนะครับสวยเดิมๆเลยนะครับองค์นี้นะเอาไปราคา500 บาทพอแล้วกัน500 บาทไม่แน่ใจว่ามีตายางหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจนะเพราะว่าอยู่ในถุงแบบนี้เลยเหมือนจะมีนะผมไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่า เนี่ย ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะตายางนะครับแบบนี้เลยนะครับเอาไปลุ้นกันเอานะครับว่ามีตายางหรือเปล่านะครับแบบนี้นะสวยมากนะครับขอ500 บาทเป็นพิมพ์ใหญ่นะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเกศจรดซุ้มนะเกศจรดซุ้มนะครับนี่นะครับนี่นะครับกุเก่านะครับปี 2500 นะนับแต่กุเมื่อปี 2500 นะครับพี่ๆนะใส่ซีเดิมๆแบบนี้เลยองค์ที่1นะครับต่อมาแล้วไปต่อรายการต่อมาเป็นองค์ที่2นะครับพี่ๆนะครับองค์ที่2ของเรานะพี่ๆนะนี่เลยนะครับ นี่เลยนะครับก็เป็นรายการที่1 2 3 4 5 5แล้วก็ตอนนี้อันนี้เป็นรายการที่6นะรายการที่6นะครับนี่ของวันนี้นะรายการที่6นะครับพี่ๆนะพิมพ์ใหญ่เหมือนกันนะครับนี่ฐานคมมากนะครับฐานนี่คมมากๆเลยนะครับพี่ๆนะใครสนใจนะใครอยากได้นะครับพี่ๆนะนับเนื้อขาวมากๆนะครับด้านหลังนี่ผมไม่แน่ใจว่ามีตายางหรือเปล่านะเมื่อวานนี้ไม่เห็นชัดนิดนึงนะเมื่อวานเห็นชัดนิดนึงนะองค์นี้ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะ ครับสวยๆเลยนะครับองค์นี้นะ เดิมๆดีนะเดิมๆดีนะครับผมบอกเลยว่าเดิมมากนะเดิมมากเป็นกุเก่านะเป็นกุเก่านะครับพี่ๆนะนะครับรายการที่6นะครับพี่ๆนะครับปี 2500 นะ500 บาท500 บาทนะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆนะรายการที่6นะครับ ต่อมารายการที่7นะครับพี่ๆนะรายการที่7นะครับจะเป็นสมเด็จอันนี้น่าจะเป็นฐานคู่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะหรือว่าพิมพ์ใหญ่ พิมพ์ใหญ่เหมือนกันนะพิมพ์ใหญ่เหมือนกันนะครับพี่ๆนะนี่นะครับแบบนี้เลย นะครับสวยมากแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับสวยเดิมๆเลยนะ FC นะ นี่นะครับด้านหลังนะครับด้านหลังนะครับเป็น บางขุนพรหมนะครับกูเก่านะครับปี 2500 นะครับพี่ๆนะแบบนี้เลยนะครับใครสนใจ ปิดได้ปิดเลยนะครับปิดได้ปิดเลยนะครับ รายการนี้เป็นรายการที่7นะครับรายการที่7นะครับพี่ๆนะแบ่งปันกันไปนะครับพี่ๆนะครับ500 บาทนะครับ500 บาทรอบเย็นนะครับพี่ๆนะรายการที่7นะครับต่อมารายการที่8นะครับรายการที่8จะเป็นตะโพนนะตะโพนหลวงพ่อพักนะครับวัดโบสถ์นะครับพี่ๆนะเป็นตะโพนเก่าเลยนะครับพี่ๆนะพุทธคุณก็เรื่องชื่อเสียงโด่งดังนะครับก้องกังวานนะเหมาะแก่ข้าราชการนะชั้นผู้ใหญ่ต่างๆนะครับใช้กันได้นะข้าราชการตำรวจทหารต่างๆนะหรือว่าครูนะฮะนี่จัดได้เลยนะครับพี่ๆนะแบบนี้สวยมากนะเป็นตะโพนนะครับเสียงดังก้องฟ้าเลยนะครับตะโพนนะเป็นครูใหญ่นะครับของกลองนะครับพี่ๆนะแบบนี้เลยนะครับเป็นไม่แน่ใจว่าเป็นงาหรือเป็นกระดูกนะเป็นของหลวงพ่อพักวัดโบสถ์อ่างทองนะพี่ๆนะแบ่งปัน500 บาทนะครับรายการที่8นะครับรายการต่อไปแล้วไปต่อกันเลยนะครับรายการต่อไปแล้วไปต่อกันเลยนะไปกันต่อที่พระปิดตาอันนี้ผมไม่ทราบที่นะเป็นรายการที่9นะฮะ เป็นพระปิดตาผมไม่ทราบที่เป็นเนื้อผงคุกลักเก่านะครับเป็นเนื้อผงคุกลักเก่านะครับผมไม่ทราบที่จริงๆนะครับว่าเป็นที่ไหนนะครับบางรายการนะครับต่างที่มาต่างที่ไปนะครับบางอย่างเรารู้ที่บ้างไม่รู้ที่บ้างนะครับต้องขออภัยพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ารับชมกันด้วยนะครับพี่ๆนะนี่นะครับแบบนี้เลยนะฮะ นี่นะครับ นี่นะครับจัดไปเลยนะครับจัดไปเลยนะครับพี่ๆนะครับแบบนี้เลยนะครับใครไวใครได้แล้วกันนะครับมีลายนิ้วมือแบบนี้เลยนะครับนี่นะฮะรายการที่9นะแบ่งปันกันแล้วกันนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับรายการที่9อันนี้เป็นพระปิดตาผมไม่ทราบที่จริงๆว่าเป็นที่ไหนนะครับหรือว่าใครชอบก็จัดกันได้เลยนะครับจัดกันได้เลยนะครับต่อมานะครับพี่ๆนะอันนี้น่าจะเป็นหลวงพ่อบวยหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะหลวงพ่อบวยหรือเปล่านะผมเคย search เจอทีนึงนะทีนึงนานแล้วนะผมเคย search เจอว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะผมก็จำไม่ได้แล้วนะรายการที่10นะรายการที่10นะครับวันนี้นะฮะ นะครับรายการที่10นะครับ รายการที่10อันนี้เป็นเขาเรียกว่าพิมพ์เสียนแหลมหลวงพ่อบวยเนี่ยนะครับวัดท่าลาดนะครับนี่นะฮะ นะพิมพ์กีบบัวเสียนแหลมนะครับหลวงพ่อบวยวัดท่าลาดเห็นไหมพี่นะครับเห็นไหมครับนี่นะครับเดิมๆนะเดิมๆแบบนี้เลยนะครับอ่ะนะครับใครสนใจลองดูนะใครสนใจลองดูนะครับพี่ๆนะครับรายการนี้นะครับเป็นพระกีบบัวนะครับเสียนแหลมนะครับหลวงพ่อบวยวัดท่าลาดนะครับนี่นะศิษย์เอกหลวงปู่จีนเลยนะครับ500 บาทนะเป็นพระเก่าๆโบราณโบราณเลยนะออกเนื้อผงแบบลงรักน้ำเกลี้ยงหน่อยๆนะครับเก่าจริงนะเก่าจริงผมบอกเลยเก่ามากๆนะครับเห็นไหมครับอ่ะแบบนี้ใครสนใจนะครับพี่ๆนะ500 บาทรายการที่10นะครับต่อมารายการที่11นะครับพี่ๆนะรายการที่11อะไรกันดีนะฮะเดี๋ยวอะไรกันดีเลย นะฮะรายการที่11นะครับเป็น อันนี้ละกันนะครับเป็นนี้ละกันนะครับเป็น นี่ดีกว่าเป็น นี่ดีกว่างบน้ำอ้อยดีกว่านี่งบน้ำอ้อยนะครับงบน้ำอ้อยนี้เป็นนางพญานะเป็นน่าจะเป็น9องค์นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9นะมี9องค์นะครับนะครับเป็นนางพญานะครับเป็นงบ9นะเป็นงบ9นะครับพี่นะงบสตังค์9เลยนะครับนี่นะครับเป็นเนื้อดินนะครับนับได้จากพิษณุโลกมานะผมไม่แน่ใจว่าเป็นกู่นางพญาหรือเปล่านะเขาทำแบบนี้ไว้นะเห็นไหมครับนี่เป็นงบเลยนะเป็นงบน้ำอ้อยหายากเลยนะ FC นะหายากเลยนะแบบนี้ของแปลกๆหายโคตรยากเลยนะพี่ๆนะหายากมากๆนะครับพี่ๆสำหรับองค์นี้นะองค์ที่11นะครับองค์ที่11รายการที่11นะครับพี่ๆนะนี่นะครับนี่นะฮะ สวยมากสวยมากนะครับรายการนี้อ่ะแบ่งปันกันไปนะครับเขาเรียกว่าคราบลาลักลาดำขึ้นเลยนะแบ่งปันกันไปนะครับรายการนี้นะใครสนใจนะติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับใครไวใครได้นะครับใครไวใครได้นะครับรายการนี้นะใครไวใครได้นะครับพี่ๆนะรายการนี้เป็นรายการที่11นะครับพี่ๆนะแบ่งปันกันไปนะครับพี่ๆนะครับ500 บาทเหมือนเดิมนะครับต่อมารายการที่ต่อมาเลยนะครับเป็นรายการที่12แล้วกันนะครับรายการที่12นะครับตรงนี้นะรายการที่12นะครับเป็นหลวงปู่ทวดบัวรอบก้นลายเซ็นนะเอา500 บาทพอแล้วกันนะครับพี่ๆนะหลวงปู่ทวดบัวรอบก้นลายเซ็นนะขอ500 บาทนะครับพี่ๆนะนี่แบบนี้เลยสวยมากเห็นไหมพี่นี่นะฮะ ปู่ทวดก้นลายเซ็นนะครับขอ500 บาทนะครับพี่ๆนะครับแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับแบบนี้เลยนะครับนี่นะฮะสวยมากๆเลยนะเห็นไหมความเก่าเห็นไหมพี่ความเก่าก็มีสภาพผ่านกันใช้มาบ้างนะเป็นเนื้อเหลืองนะครับพี่ๆนะเป็นเนื้อเหลืองนะครับนี่นะฮะสวยมากๆเลยนะครับนี่นะครับก้นลายเซ็นลายเซ็นเป็นแบบนี้นะ นะครับก้นลายเซ็นแบบนี้เลยนะครับรายการที่12นะครับพี่ๆนะ นะครับรายการที่12นะครับพี่ๆนะหลวงปู่ทวดก้นลายเซ็นนะบัวรอบนะครับต่อมารายการที่13นะครับรายการที่13องค์นี้แล้วกันนะครับรายการที่13นะครับพี่ๆนะอันนี้เป็นเขาเรียกว่า เป็นพระสังฆจายกุวัดเงินสวยมากนะครับเป็นรายการที่13นะครับพี่ๆนะรายการที่13ของเรานะครับเป็นพระสังฆจายกุวัดเงินคลองเตยนะฮะสวยเดิมคมชัดนะเป็นธรรมชาติและดูเนื้อหานะครับเห็นไหมครับมีร่องรอยตะไบเขาเรียกว่า ตะไบทองนะพระเขาเรียกว่าตะไบทองลงด้วยนะโรยตะไบทองนะโรยผงตะไบทองด้วยนะครับเห็นไหมครับเนื้อหาเข้มข้นเลยนะเป็นพระกูเก่าเนื้อหาแบบสมเด็จมาขุนพรหมเลยนะฮะเนื้อหาเดียวกันเลยนะครับเห็นไหมครับพี่ๆเพื่อนๆเห็นไหมแล้วก็มีร่องรอยนิ้วมือในการกดลงไปเห็นไหมนะเป็นกรรมวิธีการสร้างของพระโบราณเลยแล้วก็เลี่ยมเก่าๆแบบนี้นะรายการที่13นะครับพี่ๆนะครับ รายการที่13นะครับพี่ๆนะแบ่งปันกันไปนะครับจัดไปแล้วกันนะพี่นะ500 บาทเหมือนกันนะครับต่อมานะครับต่อมาเลยนะครับพี่ๆนะต่อมา เป็นปู่ทวดพิมพ์พระรอดพี่ๆนะครับเป็นปู่ทวดพิมพ์พระรอดสวยมากตรงนี้นะปู่ทวดพิมพ์พระรอดพี่ดูนะฮะเดิมๆเลยนะเป็นรายการที่14นะครับพี่ๆนะรายการที่14นะครับเป็นปู่ทวดพิมพ์พระรอดสวยเดิมคมชัดมีรูไม้งัดอยู่ข้างล่างนะพี่ๆนะครับแบบนี้เลยนะครับนี่เห็นไหมครับคราบปวกนะครับคราบไข่นะครับแห้งขึ้นเต็มเลยนะครับเป็นพิมพ์พระรอดนะ500 บาทนะครับพี่ๆนะด้านหลังมีรอยตะไบโรยเล่เห็นไหมตะไบเล่ขึ้นเห็นไหม มีผงแร่โรยเลยเห็นไหมสวยมากนะ500 บาทนะครับรายการที่14นะครับพี่ๆนะรายการต่อไปและไปกันต่อเลยพี่นะรายการต่อไปและไปกันต่อนะครับเป็นพระปิดตาอันนี้น่าจะเป็นหลวงปู่จีนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับพี่ๆนะเป็นรายการที่15นะครับเป็นรายการที่15นะครับ รายการที่15นะครับพี่ๆนะองค์นี้นะ15นะครับ จำ number ไว้ก็ได้นะครับพี่ๆนะถ้าจำพระไม่ได้จำ number ไว้เลยนะฮะจำลำดับที่เท่าไหร่ไว้แล้วกันนะครับอันนี้ลำดับที่15นะครับพี่ๆนะเป็นพระปิดตาก็เก่าเลยนะครับเก่าเลยนะครับเผื่อใครสนใจนะเก่ามากๆนะครับพี่ๆนะเห็นไหมครับสวยมากเลยนะครับนี่นะฮะสวยเดิมๆเลยนะครับ FC นะครับ นี่นะครับแบบนี้เลยนะครับนี่เดิมๆเลยนะครับเดิมๆเลยนะครับพี่ๆเพื่อนๆอ่ะลองดูแล้วกันนะครับสำหรับองค์นี้นะเขาเรียกว่าพระปิดตานะครับนี่เก่าเลยนะครับพระปิดตานะรายการที่15นะครับพี่ๆนะแบ่งปัน500 บาทเหมือนกันนะครับต่อมารายการที่16นะครับรายการที่16นะครับไปกันต่อเลยนะครับรายการที่16เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับหลวงพ่อทองสุขนับอินทโชโตหรือว่าหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงนะครับที่ระลึกนะครับเห็นไหมครับเขียนชัดเจนเลยที่ระลึกในงานยกช่อฟ้าโบสถ์นะครับวัดตโนดหลวงนะครับพ.ศ. 2492นะครับพี่ๆนะเป็นเหรียญรุ่นแรกที่น่าใช้มากๆผมส่องให้ดูแล้วกันนะครับพระเดิมคมสวยเลยนะครับพี่ๆนะครับเป็นพระเดิมคมสวยเลยนะครับพระเก่าเดิมน่าใช้นะพระเก่าเดิมน่าใช้แล้วดูนะครับหูต่างๆเห็นไหมหู ในการปั๊มเห็นไหมช่องเขาเรียกว่าอะไรนะเส้นลวดด้านในเห็นไหมเนี่ยเส้นลวดด้านในสวยไหมเห็นไหมครับ นะครับแล้วก็ดูเส้นเสี้ยนเห็นไหมเส้นเสี้ยนสวยมากนะครับนี่เขียนว่าพระครูทองสุขนะครับอินทโชโตนะครับด้านหลังจะเขียนว่าวัดตโนดหลวงแล้วดูเส้นเสี้ยนวิ่งตามพื้นเหรียญเต็มเลยนะพ.ศ. 2492นะครับพี่ๆนะสวยมากนะ500 บาทนะครับรายการที่16นะครับต่อมารายการที่17เลยนะครับพี่ๆนะรายการที่17แล้วกันนะครับเป็นเหรียญปู่ทิมแล้วกันนะพี่นะเป็นเหรียญนั่งพานหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับพี่ๆนะครับปี 2518นะครับเหรียญนั่งพานนะครับต่อโค้ดนะครับต่อโค้ดทอทหารตรงนี้นะครับสวยๆเลยนะครับนี่นะครับหน้าตาท่านคมมากๆนะเหรียญนั่งพานนะครับสวยมากๆเลยนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะลองดูแล้วกันนะครับรายการนี้นะครับเป็นรายการที่17นะครับพี่ๆนะเป็นรายการที่17นะครับ2518นะครับ2518นะสวยมากๆนะครับพี่ๆนะอ่ะลองดูแล้วกันนะครับใครสนใจนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะรายการที่17นะครับพี่ๆนะ นะครับรายการที่17นะครับพี่ๆนะเป็นเหรียญปู่ทิมนะครับอ่ะจัดไปแล้วกันพร้อมกรอบสแตนเลส1ใบ500 บาทเหมือนกันนะครับรายการที่17นะไปกันต่อแบบรวดเร็วทันใจเลยนะเอาแบบเต็มถาดไปเลยวันนี้นะฮะ รายการต่อมาเลยแล้วกันรายการต่อมาแล้วต่อไปนะครับพี่ๆนะรายการต่อมาอะไรกันดีนะ อย่าหาแบบที่มีกรอบให้ก่อนแล้วกันนะครับนี่แล้วกันนะ พระผงสุพรรณนะครับพระผงสุพรรณอันนี้สวยมากนะครับพระผงสุพรรณยอดโถนะครับพี่ๆนะอันนี้จะเป็นเนื้อดินนะสวยมากเลยนะเก่าเดิมเลยนะองค์นี้นะเห็นไหมครับกรอบที่โคตรเก่าเลยนะการใช้มาเนี่ยเห็นไหมเป็นพิมพ์หน้าเก๋นะครับสวยมากนะครับพี่ๆนะจัดไปแล้วกันนะครับพี่ๆนะครับหลวงพ่อเขาเรียกพระผงสุพรรณนะรายการที่เท่าไหร่16 17 18นะอันนี้18นะครับพี่ๆนะครับรายการที่18เป็นพระผงสุพรรณนะครับรายการที่18นะครับเป็นพระผงสุพรรณนะครับสวยมากๆเลยนะครับพี่ๆนะ500 บาทนะครับตามกันไปนะครับต่อมานะครับรายการที่เท่าไหร่ดี รายการที่19นะครับรายการที่19นะครับเป็นรูปหล่อดีกว่ารูปหล่อหลวงพ่อเกษมเขมโกนะฮะนี่นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเกษมเขมโกอันนี้นะครับเขาเรียกว่ารูปหล่อไม่แน่ใจว่าเป็นรุ่นอะไรนะแต่เป็นเนื้อทองเหลืองแน่นอนนะครับสำนักสุสานไตรลักษณ์นะเขียนว่าเขมโกชัดเจนเห็นไหมอยู่ในเลี่ยมนะเลี่ยมกระเช้าสวยมากนะเลี่ยมกระเช้าสวยมากนะเป็นเนื้อทองเหลืองนะเห็นไหมครับนี่นะเป็นเนื้อเหลืองเลยนะครับพี่ๆนะเหลืองสวยมากเลยนะครับเห็นไหมครับสวยมากๆเลยนะครับพี่ๆเห็นไหมครับนี่คาบหิ้งเลยนะคาบหิ้งเลยหลวงพ่อเกษมเขมโกนะสำนักสุสานไตรลักษณ์ลำปางเลยนะครับรายการที่19ของเราวันนี้นะ นะครับ19 19นะครับพี่ๆนะแบ่งปันกันไปนะครับ นะครับ500 บาทเหมือนกันนะครับสำหรับองค์นี้นะนี่ครับนี่หลวงพ่อเกษมนะครับต่อมานะครับรายการที่20ของเราวันนี้นะอ่ะ เดี๋ยวเอาเป็นเหรียญดีกว่ามาเหรียญดีกว่ามา เหรียญกันบ้างเหรียญกันบ้างนะเหรียญกันบ้างอ่ะนี่นะครับเหรียญกันบ้างนะอันนี้เหรียญปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับพี่ๆนะปู่เอี่ยมวัดหนังรุ่นแรกนะครับนี่นะพ.ศ. 2467นะครับรุ่นแรกนะครับกระไหลทองเต็มเลยเอา500 บาทพอแล้วกันลูกพี่ นะครับขอ500 บาทนะเห็นไหมครับเม็ดตาคมๆเลยนะครับพี่ๆนะเห็นไหมครับนี่บล็อก2จุดนะฮะนี่2จุดด้านหลัง4จุดนะแบบนี้เลยนะครับนี่ไม่รู้เขาเรียกยังไงนะแต่ว่านะครับรุ่นแรกแน่นอนนะปี 2467 นะครับพี่ๆนะสวยมากนะ1ใน5เป็นจากภาคีนะขอราคา500 บาทนะกันพี่ๆเพื่อนๆนะฮะ นี่นะฮะสวยมากนะครับพี่ๆนะ500 บาทนะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับใครสนใจลองดูนะฮะใครสนใจลองดูนะครับพี่ๆนะลองดูได้เลยนะครับพี่ๆอย่ารอช้านะจัดไปแล้วกันนะครับพี่ๆนะผมอาจจะส่องรวดเร็วนิดนึงนะครับพี่ๆนะครับใครดูไม่ทันขอรูปเพิ่มเติมทางไลน์ได้เลยนะครับรายการนี้นะครับพี่ๆนะรายการที่20นะครับเป็นเหรียญปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับต่อมารายการที่21ของเราวันนี้นะ นี่21 21นะ21เอาเป็นนี้ดีกว่านะปิดตาปู่นาคไปแล้วกันนะครับปิดตาปู่นาคไปนะครับปิดตาปู่นาควัดห้วยจระเข้นะพี่ๆนะองค์นี้ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกพิมพ์อะไรนะแต่ว่าปู่นาคแน่นอนเอา500 บาทนะเป็นเนื้อเมกะพัดเห็นไหมจานที่ท้องนะแล้วก็จานที่มือด้วยเห็นไหมจานที่ท้องจานที่มือสวยมากเห็นไหมพี่ เดิมๆเลยนะครับเดิมๆเลยแล้วก็ดูนะครับเห็นไหมครับสวยเดิมๆคมชัดนะด้านหลังเป็นยันนะครับแบบนี้เลยนะครับใครสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะอย่ารอช้านะครับนี่นะฮะติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับอย่ารอช้านะครับพี่ๆนะนี่นะครับ เดิมๆเลยนะเป็นเนื้อเมกะพัดนะครับปิดตาปู่นาควัดห้วยจระเข้นะจานยันเต็มเลยนะครับพี่ๆนะนะครับจังหวัดนครปฐมนะครับแบบนี้รายการที่เท่าไหร่21นะฮะ16 17 18 19 20อ่ะ21ถูกต้องนะครับ21นะฮะแบบนี้เลย500 บาทนะครับพี่ๆนะผมไวนิดนึงนะไปกันไวนิดนึงนะพี่นะใครดูไม่ทันย้อนดูนิดนึงนะ <coughs> นะครับ นะพี่ๆท่านเพื่อนท่านใดดูไม่ทันย้อนดูนิดนึงนะครับขออภัยด้วยนะครับพี่ๆนะเพราะว่าเป็นวินาทีเร่งด่วน <laughs> เร่งด่วนอ่ะอันนี้นะครับปิดตาปู่เอี่ยมนะฮะปิดตาปู่เอี่ยมเป็นเนื้อเหลืองเป็นยันยุ่งนะยันยุ่งแน่นอนนะครับนี่ผมถ่ายให้ดูนะครับ เป็นปิดตาปู่เอี่ยมนะครับยันยุ่งนะยันยุ่งเนี่ย นะครับเป็นยันยุ่งเห็นไหมพี่นี่นะครับปิดตาปู่เอี่ยมนะครับวัดหนังนะครับวัดหนังนะครับพี่ๆนะเป็นยันยุ่งเห็นไหมพี่นี่ นะครับยันยุ่งเห็นไหมยันยุ่งเห็นไหมพี่ นี่นะครับยันยุ่งนะอันนี้เนื้อสำริดอันนี้เนื้อทองเหลืองนะครับพี่ๆนะครับ500 บาทนะครับจัดไปนะครับพี่ๆเพื่อนนะ500 บาทจัดไปได้เลยนะครับ FC นะอย่ารอช้านะครับพี่ๆเพื่อนท่านใดชอบและสนใจนะครับสำหรับรายการนี้นะองค์นี้เลยนะพี่ๆเพื่อนนะอย่ารอช้านะครับนี่ อ่ะนะครับแบบนี้เลยนะครับใครไวใครได้นะครับใครไวใครได้นะครับองค์นี้นะเป็นพระปิดตานะครับของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับใครชื่นชอบใครไวใครได้นะเป็นรายการที่22นะฮะ FC นะ นะครับ นะครับ22นะครับ22นะจัดไปนะครับ FC นะนี่พร้อมเลี่ยมเลยนะครับ22นะครับต่อมาเลยแล้วกันนะครับต่อมาเป็นเหรียญพ่อเดิมนะฮะนี่นะครับเหรียญพ่อเดิมอันนี้ผมไม่ทราบว่าปีอะไรนะครับหลังหนุมานหาวเป็นเดือนเป็นดาวนะครับ500 บาทเหมือนกันนะครับพี่ๆนะรายการที่เท่าไหร่23นะฮะนี่ นะครับรายการที่23นะครับพี่ๆนะอย่ารอช้านะต้องนับองค์บางทีลืมหลงลืมนะพูดไปเรื่อยนี่หลงเลยว่าเป็นองค์ที่เท่าไหร่ นะรายการที่23นะครับพี่ๆนะเป็นพ่อเดิมน่าจะเป็นอัปปากร้านะน่าจะเป็นอันปากร้านะครับ FC นะองค์นี้นะครับจริงๆผมว่าน่าจะเป็นเหมือนลงถมมาด้วยนะแต่ถมหลุดไปนะ FC นะแบบนี้เลยนะครับรายการที่23นะครับ FC หลวงพ่อเดิมนะเอาแบ่งปันแล้วกันนะครับพี่ๆนะ500 บาทเหมือนกันนะครับพี่ๆเพื่อนๆอ่ะลองดูนะฮะลองดูนะครับอย่ารอช้านะอย่ารอช้านะครับพี่ๆเพื่อนๆนะต่อมานะครับเป็นปู่ทวดนะครับวัดปราสาทบุญญาวาสนะครับพี่ๆนะนี่นะครับแบบนี้เลยนะครับเป็นเนื้อขาวนะครับเนื้อขาวแห้งเลยนะฮะนี่นะครับแร่เต็มเลยนะปี 2506 นะครับพิธีใหญ่นะครับระดับประเทศเลยนะครับเกจิเนี่ย200 กว่าองค์นะร่วมปลุกเสกในยุคนั้นนะปี 2506 เนี่ยนะครับอาทิเช่นหลวงปู่ทิมเนี่ยวัด เรียกหลวงปู่ทิมวัดอะไรนะวัดช้างให้นะพระครูวิสัยโสพลทิมเนี่ยท่านเนี่ยคนที่สร้างหลวงปู่ทวดเนี่ยท่านมาเป็นประธานในพิธีด้วยนะครับ FC นะจัดไปแล้วกัน ใครสนใจนะครับองค์นี้นะครับปู่ทวดนะครับวัดปราสาทบุญญาวาสมาพร้อมกรอบสวยๆแบบนี้เลยนะครับ รายการนี้รายการที่ไหน24นะฮะใช่ไหม24นะ24นะฮะ24แบ่งไปแล้วกันนะครับ500 บาทนะครับพี่ๆนะต่อมารายการที่25นะครับ25เล่นอะไรกันดีนะเล่นอะไรกันดีอันนี้หลวงพ่อโศกใช่ไหม หลวงพ่อโศกนะหลวงพ่อโศกนะฮะนี่วัดปากคลองบางคกนะเหรียญพ่อโศกวัดปากคลองบางคกนะสวยมากนะหูเชื่อมด้วยนะครับนี่ หูเชื่อมด้วยเห็นไหมพี่ หูเชื่อมนะครับหลวงพ่อโศกปากคลองบางคกนะครับนี่นะครับปี 2470 นะครับพี่ๆนะครับนี่พระครูวิทรนะ วิทูลใช่ไหมวิทูลเนาะนะครับแบบนี้เลยนะครับสวยมากพูดอ่านผิดไปนะขออภัย ลูกศิษย์ลูกหาด้วยนะพี่ๆนะ FC นะลองดูนะฮะนี่สวยมากนะครับพี่ๆนะสวยมากๆเลยนะครับ อ่ะลองดูแล้วกันนะครับรายการนี้นะครับรายการที่25นะครับพี่ๆนะ นะครับ25นะครับหลวงพ่อโศกนะเหรียญพ่อโศกรุ่นแรกนะปี 2470 นะรายการที่25นะครับพี่ๆนะหลวงพ่อโศกวัดเรียกหลวงพ่อโศกปากคลองบางคกนะครับพี่ๆนะครับรายการต่อมาแล้วกันนะครับใครสนใจรายการไหนนะครับรายการต่อมาอันนี้แล้วกันนะครับพี่ๆนะนี่แล้วกันนะครับเป็นปู่ทวดนะด้านหลังเขียนว่า05นะครับ ปู่ทวดด้านหลังเขียนว่า05เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับพี่ๆนะเป็นเนื้อทองเหลืองสวยมากเลยนะครับพี่ๆนะเห็นไหมครับสวยมากๆนะครับนี่นะฮะโอ้โหเดิมเลย500 บาทเหมือนกันนะครับนี่นะครับน่าจะออกวัดออกวัดคอกหมูหรือว่าออกวัดพระโคกผมไม่แน่ใจนะแต่ดูแล้วน่าจะเป็นคอกหมูนะออกวัดคอกหมูนะครับพี่ๆนะนี่นะครับแบบนี้เลยนะครับนี่05นะ05เนื้อเหลืองสวยมากน่าจะเป็นออกวัดคอกหมูนะครับพี่ๆนะปี05เหมือนกันนะครับพร้อมกรอบแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนะรายการที่26นะครับรายการที่26นะครับรายการนี้ขอแบ่งปันราคาเบาๆแล้วกันนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะรายการที่26นะครับเน้นย้ำนะครับพี่ๆนะครับเอาไป500 บาทนะหลวงพ่อทวดปี05นะอ่ะ จัดไปรายการที่27นะครับเป็นขุนแผนนะเถาวัลย์เลื้อยนะนี่ขุนแผนเถาวัลย์เลื้อยสวยมาก500 บาทลองดูนะครับอันนี้ถือว่าสวยนะอันนี้ถือว่าสวยเลยแล้วกันนะฮะเห็นไหมครับนี่นะฮะค่าต่างๆมีรักนะเหมือนเขาจุ่มรักมานะครับเหมือนเขาจุ่มรักมานะครับพี่ๆเพื่อนๆนะลองดูแล้วกันนะครับ จัดไปแล้วกันนะครับใครสนใจนะครับนี่ไปกันเรื่อยๆเลยนะครับพี่ๆนะขยับราคาขึ้นนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวเจอกันแน่นอนนะครับ FC นะครับลดหลั่งราคาลงมาบางทีอาจจะไม่ได้เสียกันก็เพิ่มระดับราคาขึ้นไปให้ผมนิดเดียวนะครับรายการนี้นะครับพี่ๆนะครับแบบนี้เลยนะครับรายการที่เท่าไหร่27นะฮะ27นะครับเป็นขุนแผนเถาวัลย์เลื้อยกู่วัดบ้านกลางนะครับสุพรรณบุรีนะอำเภอศรีประจันนะครับต่อมานะครับต่อมาเป็นกะลาราหูแกะนะครับนี่รายการที่28นะครับเป็นกะลาราหูแกะนะครับพี่ๆนะกะลาราหูแกะองค์นี้สวยมากๆนะครับต้องบอกเลยว่านะเป็นกะลาตาเดียวนะที่มีคุณมีเรียกมีเรื่องมีโชคเลยเรียกว่า มีพุทธคุณอยู่ในตัวนะครับมีคุณในตัวแน่นอนนะครับกะลาตาเดียวแกะด้านหลังก็จานสวยๆแบบนี้เลยเห็นไหมเป็นใครไปไม่ได้นอกจากหลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทองนะครับจังหวัดนครปฐมนะครับพี่ๆนะแบ่งปันกันไปนะครับใครสนใจรายการนี้นะครับรายการที่เท่าไหร่28เนาะ28นะครับรายการต่อไปและไปกันต่อเลยนะพี่นะรายการต่อไปและไปกันต่อเลยแล้วกันนะครับพี่ๆนะฮะรายการนี้นะครับอะไรกันดีนะอะไรกันดีนะผมหาให้เล่นแป๊บเดียวนะครับ บางทีไม่รู้จะเอาอะไรมาเล่นกันแล้วพระเยอะเหลือเกินนะครับพี่นะพระเยอะเหลือเกินอันนี้แล้วกันนี่ปิดตาพิมพ์ปั้นนะฮะนี่นะพิมพ์ปั้นนะครับนี่ นะปิดตาพิมพ์ปั้นนะครับสวยมากนะครับเอา500พอแล้วกันนะใครสนใจนะครับนี่ด้านหลังนะพุกรักอันนี้ออกรักแดงๆนิดนึงนะผสมผงเขาเรียกว่าผงคุกรักนะครับนะพระปิดตาผงคุกรักนะครับอันนี้ไม่มีกรอบนะเอา500เช่นกันนะครับสวยมากนะเป็นออกวัดเครือวันนะครับไม่ใช่ออกวัดทะเลนะครับอันนี้ออกวัดเครือวันนะครับไม่ใช่ออกวัดปากทะเลเพชรบุรีนะครับวัดเครือวันอย่างแน่แท้นะเห็นไหมเห็นร่องรอยนิ้วมือไหมเนี่ยร่องรอยนิ้วมือการกดนะเห็นไหมครับสวยมากๆนะครับรายการนี้นะครับเป็นรายการที่อะไหรแล้วอ่ะ29นะ29นะครับนี่เห็นไหมแบ่งปันกันไปนะครับรายการนี้นะครับพี่ๆเพื่อนๆนะแบ่งปันกันไปราคานี้เลยนะครับพี่ๆนะฮะอย่ารอช้านะครับอย่ารอช้านะครับต่อมาองค์นี้เลยแล้วกันนะครับใครสนใจมาเนี่ยองค์นี้เลย นะครับเป็นยอดขุนพลจังหวัดลำพูนนะยอดขุนพลกู่มหาวันนะครับลำพูนนะครับพี่ๆนะรายการที่30นะครับพี่ๆรายการที่30นะเส้นคอนะครับหนาตึงชัดเจนนะครับเส้นคอหนาตึงเลยนะครับพี่ๆนะเห็นไหมครับสวยมากๆนะครับพี่ๆนะสำหรับองค์นี้นะเขาเรียกว่า ยอดขุนพลนะครับยอดขุนพลนะครับนี่จังหวัดลำพูนนะสวยมาก500 บาทนะครับเหมือนกันนะครับรายการที่30นะจำ number จำรายการมากันแล้วก็มาปิดกันได้เลยนะครับต่อมานะครับพี่ๆนะไปหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วรายการที่31แล้วกันนะครับหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะพิมพ์ขุดสระเล็กนะเป็นรายการที่31นะปิดทองนะครับพี่นะปิดทองมาเลยนะครับเดิมๆเลยนะครับพี่ๆนะจัดไปแล้วกันนะครับวันนี้ผมเร่งนิดนึงนะครับรอบเย็นนะรอบเย็นนะครับ นี่นะครับแบบนี้เลยนะฮะอ่ะจัดไปแล้วกันนะพี่ๆนะแบบนี้เลยนะครับรายการนี้นะครับไปกันต่อเลยนะครับ500 บาทนะครับรายการที่31นะครับ แบ่งปันกันไปนะครับรายการที่31นะครับพี่ๆนะจัดไปแล้วกันใครสนใจนะครับรายการต่อมานะครับพี่นะเป็นปิดตาหลวงพ่อเดิมพิมพ์2หน้านะครับปิดตาหลวงพ่อเดิมนะสร้างปีอะไรไม่แน่ใจเดี๋ยวผมซื้อให้ดูแล้วกันนะครับนี่นะครับนี่นะผมหาให้ดูแล้วกันนะครับมีแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงนะครับนี่นะครับ ปิดตาหลวงพ่อเดิมเนื้อตะกั่ว นะครับนี่นะครับเห็นไหมครับสวยมากๆเลยนะครับเห็นไหมครับแต่ไม่แน่ใจว่าสร้างปีอะไรนะเดี๋ยวผมหาให้ดูแป๊บเดียวนะฮะสักครู่หนึ่งนะครับ นี่นะครับผมไม่แน่ใจว่าสร้างปีอะไรเห็นน่าจะเขาบอกอยู่นะนี่ครับเป็นเนื้อตะกั่วแน่นอนนะครับเนื้อตะกั่วนะครับ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะจังหวัดนครสวรรค์นะครับพี่ๆนะครับบางคนนะครับยกย่องให้ท่านเป็นเทพเจ้าแห่งปากน้ำโพเลยนะครับนี่นะครับสวยๆเดิมๆนะประวัติของท่านก็ลองไปอ่านกันดูแต่ว่าน่าจะสร้างในยุคของท่านเลยนะครับตรงนี้นะครับอ่ะ จัดไปแล้วกันนะครับหลวงพ่อเดิมเอา500 บาทเหมือนกันนะครับพี่ๆนะหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับพี่ๆเพื่อนๆท่านใดชอบนะจัดไปแล้วกันนะครับองค์นี้รายการนี้นะครับรายการที่32นะครับรายการที่32นะครับพี่ๆนะแบ่งปันกันไปนะครับต่อมารายการที่33นะครับเป็นพระลีลาหลวงพ่อสวงนะครับวัดชีพระขาวหายนะครับหลวงพ่อสวงวัดชีพระขาวหายนะเป็นเนื้อขันลงหินเลยนะครับตรงนี้นะครับสวยมากๆนะจังหวัดสิงห์บุรีนะฮะหลวงพ่อสวงนะครับวัดชีพระขาวหายเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับจะมีทั้งเนื้อสำริดเนื้อทองเหลืองต่างๆมีมากมายให้เราเลือกชมเลือกหาบูชากันนะครับรายการนี้นะครับเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับมีความสวยเก่าโบราณนะครับน่าใช้น่าสะสมเลยนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับแบบนี้เลยนะครับใครไวใครได้นะเป็นรายการที่33นะครับเป็นพระลีลานะครับหลวงพ่อสวงวัดชีพระขาวหายจังหวัดสิงห์บุรีนะครับแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนะจัดไปแล้วกันนะครับรายการที่33นะครับราคานี้500 บาทนะครับรายการต่อมานะครับพี่ๆนะ รายการต่อมาและต่อไปนะครับแล้วไปต่อกันเลยนะครับนะครับมีอะไรให้ชมกันอีกนะ เดี๋ยวหาก่อนแป๊บหนึ่งแล้วกันสักครู่หนึ่งนะมีสวยๆให้ชมกันเยอะแยะมากมายนะต้องบอกเลยว่าเดี๋ยวจะพลาดโอกาสกันไปนะครับพี่ๆนะนี่นะครับอันนี้เป็น เขาเรียกว่าเป็นลิงหนุมานนะครับของหลวงพ่อสุนหลวงพ่อหมุน <coughs> เป็นพระใหม่นะรายการที่34นะครับพี่นะเป็นหลวงพ่อหมุนอันนี้ถือตะกรุดทองคำหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ทองเหลืองทองคำแผ่นอย่างกระทองเลยนะผมไม่แน่ใจนะ นะถ้าทองก็โชคดีกันไปนะครับ เหมามานะครับเหมาติดมานะครับพี่ๆนะเอางี้นะ เนี่ยต่อโค้ด3อะไรเนี่ย306หรือเปล่านะครับก้นนะครับเป็นพระใหม่นะฮะปี3กว่าปี4กว่านะครับพี่ๆนะอ่ะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะเขาเขียนว่าท้าวเลยเนี่ย อ่านก่อนแล้วกันวัดอะไรเนี่ย วัดปราสาทนะอ๋อวัดปราสาทปู่หมุนปลุกเสกนะวัดปราสาทบุญญาวาสนะครับพี่ๆนะครับปู่หมุนปลุกเสกนะตรงนี้นะจัดไปแล้วกันรายการที่34นะครับ500 บาทเหมือนกันนะครับต่อมารายการสุดท้ายกันวันนี้แล้วกันนะครับสุดท้ายวันนี้เลยและท้ายสุดนะครับพี่ๆเพื่อนๆใครอยากได้อะไรนะอยากจัดให้แล้วกันนะครับนี่นะฮะหลวงพ่อไปดีกว่านี่รูปหล่อพ่อไปหายากนะครับ500พอแล้วกันนะครับรูปหล่อพ่อไปวัดพญาตนะครับพี่ๆนะนี่นะครับรายการที่ไหน30 35นะ35นะครับพี่ๆนะอ่ะจัดไป นี่นะครับ สวยเดิมๆนะรูปหล่อพ่อไปนะเหลืองออดเลยเห็นไหม เนี่ยสวยมากนะสวยมากๆผมต้องบอกเลยว่าเดิมสุดๆนะรูปหล่อยุคต้นนะยุคต้นนะฮะหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับพี่ๆนะอ่ะแบ่งปันกันไปเดิมทีเขาเลี่ยมทองมาเนี่ยผมได้จากโรงรับจำนำมานะฮะองค์นี้นะสวยมากสวยมากนะครับรายการที่35นะครับพี่ๆนะ500 บาทเท่านั้นเองนะครับต่อมาเป็นปลักขิกนะอันนี้น่าจะเป็นของหลวงพ่ออะไรหลวงพ่อเหลือนะหลวงพ่อเหลือวัดสาวชะโงกหรือเปล่านะเป็นไม้ดำนะเป็นไม้งิ้วดำนะฮะมีจานยันด้วยนะครับพี่ๆนะสวยมากนะรายการที่36นะครับอ่ะแบ่งปันกันไปใครสนใจนะครับรายการนี้นะครับแบ่งปันกันไปนะครับพี่ๆนะอ่ะนะครับราคานี้นะราคาเดียวเลยนะครับ500 บาทนะครับทุกรายการวันนี้นะใครสนใจรายการไหนก็รีบคัดเข้ามารีบโทรเข้ามาได้เลยนะครับพี่ๆนะวันนี้ก็ทางเราคนรักพระเครื่องมีพระมาแบ่งปันมาเท่านี้แล้วกันนะครับไว้พบกันใหม่ EP พรุ่งนี้นะครับยามบ่ายโมงนะครับวันนี้รอบเย็นของเรานะครับต้องขอกราบลาพี่ๆเป็นเพื่อนสมาชิกที่เข้าอุดหนุนกันด้วยนะครับสวัสดีครับ